สวัสดีครับเจียมาโตะมาอีกแล้วมาพร้อมชุด ย้อมสี เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นชุด ที่น่าจะเข้ากับธีมวาเลนไทน์แหละเนาะ หรือเปล่านะเข้าแหละเข้าแหละนะเป็นชุดสีชมพูชมพูนะเจ้าหญิงเจ้าชาย โดยที่ชุดนี้นะ ไม่ได้มาชุดเดียว พกชุดสีเดิมของเขามาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยาก ได้ชุดไหนนะครับโดยที่ จะมาอยู่ในกล่องกาชาโทเค็นนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ไปจนถึงวันที่ 2 18 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมซึ่งของข้างในกล่องเนี่ยนอกจากโทเค็นแล้วก็จะมีชุดนี้นะครับมีชุดสีชมพูผู้ชาย มีชุดสีเดิมของเขา2ชุดนะครับแล้วก็มีชุดซีซ่ามีชุดระบำหน้าท้องทั้งหมด6ชุดด้วยกันรวมไปถึงมีกระเป๋าด้วย กระเป๋าย้อมสีเหมือนกันดูกระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับ กล่องละ25เพชรเหมือนเดิมนะครับกล่องกระเป๋าจะเป็นกระเป๋านี้นะจะเป็นมังกรตกถังสี นะครับมันก็จะเป็นสีชมพูชมพูเวล1เวล2เลเวล3นะครับตัวนี้ ส่วนตัวชุด พี่ให้ดูสี เดิมก่อนดีกว่านะแล้วค่อยมาดูสีใหม่แต่ว่าคงไม่ แยกชิ้นให้ดูนะครับเพราะว่า น่าจะ เคยเห็นกันไปแล้วจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันครับเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับตัวนี้นี่ จะเป็นแบบเจ้าชายอสูรหรือเปล่า มีเขาอยู่บนหัวด้วยมีมงกุฎด้วย นี่ ส่วนของผู้หญิงนะครับก็จะเป็นชุดนี้นั่นเอง ไม่มีแว่นนะ นี่มีแค่4ชิ้น ตัวนี้ ก็เห็นหลายคนขอให้เอากลับมาเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ และเขาจะมาพร้อม2สีใหม่ด้วยกัน นี่สีชมพูนะครับ ไม่ใช่2สีใหม่สีใหม่2ชุด นี่ อันนี้เดี๋ยวแยกให้ดูทีละชิ้นได้นะครับเพราะเป็นชุดใหม่ น่าจะยังไม่มีใครเคยมี เนี่ยโอเค สมมุตินะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงผมสีชมพูพร้อมมงกุฎ ชมพูแป๊ดแป๊ดนะ กระโปรง ชมพูเหมือนกัน และ เปลี่ยนเปลี่ยน ชึบเปลี่ยน ชึบโอเคนี่คือตัวเสื้อนะครับ นี่ และรองเท้า ส่วนตัวผู้ชายนะครับก็ นี่ชมพูหวานแหววเหมือนกัน มี4ชิ้นเหมือนกันครับเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับนี่ให้ดู อันนี้เป็นทรงผมแบบ2สี สีเขาเรียกว่านะ ชมพูขาว พร้อมเขาสีเงิน เท่ตรงหัวเนี่ยผู้ชายจริง ไม่ไหวอะจริงๆพี่อะไม่ไหวกับชุดสีนี้ <laughs> ใครอยากซื้อเลยแต่พี่อยากได้ทรงผม นะนี่มาดูทีละชิ้นทรงผมจะเป็นมงกุฎสีดำเงินเงินน่ะเขาสีเงินผู้ชายนะครับ แล้วก็กางเกงตัวนี้นี่ ส่วนอีก2ชิ้นนะก็จะเป็น เสื้อ และ รองเท้าด้วยกัน ทั้ง4ชุดนี้มาอยู่ในกล่องเดียวกันกล่องละ25โทเค็นนะครับในกล่องก็มีโอกาสได้โทเค็นอย่างต่ำ1โทเค็นเพราะฉะนั้นยังไงก็มีการันตีแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ราคาชุดใหม่2ชุด2สีใหม่จะราคาที่80โทเค็นส่วน2สีเก่าจะราคาที่70โทเค็นนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า80โทเค็นเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าจะโดนกันเต็มๆ 2,000 เพชรหรอกเพราะว่า ยังไงก็มีโอกาสที่ได้ โทเค็นมากกว่า1อันอยู่ดีเพราะฉะนั้นราคาจริงๆก็คือซวยสุดๆจริงๆอ่ะ 2,000 เพชรแต่ไม่มีทางถึงไม่มีใครที่จะซวยขนาดนั้นแน่นอนเพราะว่ามันมีโอกาสได้โทเค็น1อัน2อัน3อัน5อัน10อันอะไรก็ว่าไปนะครับ80กับ70โทเค็นส่วนเซตซีซ่ากับเซตระบำหน้าท้องอยู่ที่60โทเค็นนะครับแล้วก็กระเป๋า Pink Dragon อยู่ที่25โทเค็น จบแล้ววันนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย